สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เกษตรนะคะ พี่เกษตรจะพาน้องๆมา ดูวิธีการผสมดินปลูกพืชในกระถางนะคะเพื่อนๆ ในสูตรของพี่เกษตรนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูพริกป๊อปก่อนนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเมษานะคะ อากาศร้อนพริกป๊อปเขาก็จะ มีโรคเกี่ยวกับพวกแมลงปากดูดนะคะ ช่วง ปลายยอดเนี่ยค่ะ ก็จะมีอาการเหลืองๆและใบสีจะแบบหยิกๆหน่อยๆนะคะ พี่เกษตรก็จะใช้วิธีนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเอาไอ้ ขี้เถ้านะคะขี้เถ้าเตาถ่านนะคะเพื่อนๆนำมาโรยที่ยอดของพริกพริกป๊อปนะคะ โรยตามยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลยค่ะ ประมาณครึ่งวันเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารดนะคะ แต่สำหรับ ใครที่มีเยอะขี้เถ้าไม่พอก็นำขี้เถ้าไปแช่น้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาทิ้งไว้สัก หนึ่งคืนหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ค่อยเอามากรองแล้วก็นำมาฉีดพ่นนะคะ เพราะว่าในขี้เถ้าก็มีสารบางตัวนะคะที่ ควบคุมเชื้อราได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็น ก้อนเห็ดเก่านะคะ เป็นก้อนเห็ดขอนนะคะ ซึ่งพี่เกษตรได้นำมาผสมกับ ไอ้ส่วนผสมดินนะคะ ในขี้เลื่อยเก่านี้ก็จะมีสารอาหารของเห็ดครบถ้วนเลยนะคะ จะมี หลายๆอย่างค่ะ พี่จะเอามาผสมกับ ใบของ ใบของใบไผ่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ที่ได้นำใส่เข่งไว้แล้วในใบไผ่นี้นะคะ พี่พี่เกษตรก็ได้นำไอ้ น้ำ อี เอ็ม นะคะ มาราดรดไว้แล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วนี่ก็จะ เป็นปูนขาวนะคะ ที่พี่จะเอาผสมกับดินที่เพาะปลูกนะคะ จะเป็นปูนขาวที่ใช้ใน การเพาะต้นไม้แล้วก็ ทำเห็ดโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินนะคะ เป็นดินที่อยู่ตรงต้นกอไผ่นะคะ ที่พี่จะเอามาผสมกับ สามส่วนนะคะ จะมีปุ๋ยหมักด้วยนะคะ ปุ๋ยหมักนี่ก็คือพวกขี้วัวนะคะ นี่อันนี้เป็นดินนะคะ พี่จะเอามาผสมรวมกันทำเป็น ดินเพาะปลูกนะคะ ในสูตรของพี่เกษตรนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่เกษตรจะใช้ไอ้ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะผสมด้วยค่ะ นี่ค่ะนี่คือขี้ไก่อัดเม็ดนะคะเพื่อนๆได้ผ่านการฆ่าเชื้อราแล้วค่ะ แล้วก็จะตามด้วยปูนขาวนะคะ เพื่อปรับสภาพดินแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคในดินค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็คลุกเลยนะคะคลุกดินนะคะเพื่อนๆ เราก็จะสับไปที่ไอ้ก้อนของก้อนเห็ดนะคะ อันนี้มันก็คือก้อนเห็ด เห็ดเห็ดขอนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะสับให้ละเอียดเลยนะคะใช้ ไอ้คาดนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขี้เลื่อยโรยไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราก็พลิกไปพลิกมานะคะจนส่วนผสมเขาเข้ากันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเดี๋ยวเราใช้น้ำหมักสูตรนี้นะคะ ผสมฝักบัวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ลดไปที่กองปุ๋ยหมักนะคะ จะเป็น สูตรของไอ้ต้นกล้วยนะคะ ซึ่งหมักจาก สารเร่งซูเปอร์พอดอสองนะคะ ซึ่ง เอฟ ซี นะคะได้นำมาให้พี่เกษตรนะคะ เดี๋ยวเราไป นำน้ำหมักมาลด ไอ้ปุ๋ยหมักกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวเราเอา น้ำหมักใส่ลงไปเลยนะคะก็ประมาณหนึ่งแก้วน้ำดื่มนะคะกะปริมาณเอาค่ะ อีสูตรนี้คือสูตรตัวเร่งนะคะสูตรผสมค่ะ ตัวเร่งหัวเชื้อนะคะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำ น้ำหมักลดเลยนะคะ ลดไปที่กองไอ้ปุ๋ยหมักนะคะเพื่อนๆ ในขี้เลื่อยนี่ก็จะมีลำละเอียดอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่ค่ะผสมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เกษตรจะนำ ถุงพลาสติกมาคลุมปิดไว้นะคะ เวลาเราจะใช้เราก็เอา ไปใช้ได้นะคะเพราะว่าใบไผ่ของพี่พี่เกษตรพี่เกษตรได้หมักไว้แล้วนะคะ ส่วนนี้ก็จะ เป็นดินที่พี่ตักใส่กระถางนะคะพี่จะ ปลูกพริกนะคะเพื่อนๆเป็นส่วนผสมที่พี่ผสมไว้นะคะ ในส่วนผสมนี้ก็จะมีแร่ธาตุต่างๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีดินสามส่วนนะคะใบไผ่หนึ่งส่วนแล้วก็ ขี้เลื่อยหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็ไอ ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ ประมาณสองโลนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยปูนขาวนะคะปรับสภาพดินค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้ในกระถางของเรามีดินมีธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ สำหรับน้องๆที่ไม่สะดวกก็ซื้อเป็นถุงก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่เกษตรนี่คือ ผสมไว้แล้วพี่นำไปใช้ปลูกอ่า บวบนะคะ เพราะว่าในสวนของพี่เกษตรนะคะดินของพี่จะมีดินหินด้วยนะคะแล้วก็ดินเหนียวนะคะ ก็จะใช้ ปุ๋ยหมักเนี่ยแหละค่ะไปปรับสภาพดินในหลุมนะคะไปรองก้นหลุมนะคะก่อนปลูกค่ะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวพี่เกษตรจะเอา มะเขือนะคะมาปลูกนะคะ นี่ค่ะพี่เกษตรก็ได้ทำไอ้ หลุมไว้แล้วนะคะเนี่ยเราก็เอาต้นมะเขือใส่ลงไปนะคะ เราก็เด็ดใบล่างทิ้งนะคะเพื่อนๆ ซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆนี่ก็ช่างเขาเถอะค่ะเราก็ปิดลงไป อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ ถ้าถ้าปลูกมะเขือนี่ก็จะใช้กระถางประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระถางของพริกป๊อปนะคะ อันนี้พี่ก็จะเอาไอ้ ไปล้างรากแล้วนะคะ เอารากของเขาไปล้างค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะคะ จะมีต้นพริกอีกนะคะนะเดี๋ยวพี่เกษตรก็จะไปปลูก เสร็จจากการถ่ายคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ต้นเสาวรสนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาผ้ามาคลุมไว้นะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างพี่ผสมไว้แล้วค่ะพี่หมักไว้ทุกอย่างแล้วค่ะใบไผ่พี่ก็หมักไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พี่เกษตรก็ได้เอาหอมนะคะมาปลูกไว้ตรง ข้างๆนะคะริมกระถางนะคะ เราก็จะได้ประโยชน์ อีกนะคะ เอาหอมนำมาใส่ไว้นะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่มันพี่ก็เอาไอ้ใบไผ่นะคะมาใส่ไว้นะคะ แล้วก็เอาผักชีปลูกไว้ตรง ข้างๆเนี่ยค่ะ ใส่บางๆนะคะ ในกระถางแต่ละกระถางนี้พี่พี่เอาผักชีมาใส่ไว้หมดทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะได้นำไปบริโภคนะในครัวเรือนของเรานะคะเพื่อนๆ เวลาเราทำอาหารนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำหมักที่พี่เกษตรทำไว้ใช้ใน สวนของพี่เกษตรนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำหมักปลานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะน้ำหมักปลาแล้วก็ ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ พี่ก็จะทำติดไว้ใช้ในสวนของพี่นะคะ นี่ก็น้ำหมักน้ำผลไม้นะคะ เป็นเกี่ยวกับพวกไอ้ สับปะรดแล้วก็กล้วยนะคะ หมักไว้ใช้นะคะ อันนี้จะเป็นเร่งดอกนะคะเพื่อนๆเนี่ยเร่งดอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสารเร่งนะคะ สำหรับทำปุ๋ยหมักนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีผักบุ้งแก้วด้วยนะคะ พี่เกษตรได้นำมาปลูกไว้นะคะ เวลาเราจะทานมาม่าหรือ ทานผัดผักบุ้งอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถมาเก็บได้นะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรจะนำไปใส่วงบ่อนะคะ เขากำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ก็ผักบุ้งไทยนะคะกำลังเริ่มติดนะคะ ผักบุ้งผักบุ้งแดงนะคะ ปลูกติดไว้ อันนี้ก็ต้นพริกที่พี่อนุบาลไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ เอานำมาปลูกไว้นะคะ ก็จะมีเสียงนกนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะประมาณสองโมงเช้านะคะเพื่อนๆ ที่บ้านพี่เกษตรนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำเป็นไอเป็น พริกในกระถางนะคะ แล้วก็ จะไม่เอาลงดินนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็ผักปังแดงนะคะ สำหรับน้องๆเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกใส่ไอ้กระถางหรือถุงพลาสติกสีดำก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผักปังสีเขียวนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นนางรักนะคะที่พี่เกษตรนำมาใส่ไอ้กระถางไว้นะคะเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะที่พี่เกษตรได้ทำติด ไว้ใช้ในสวนของพี่เกษตรนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นสะระแหน่นะคะสะระแหน่ พี่เกษตรได้นำทรายนะคะมาปกหน้าดินของเขาไว้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพานะคะ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพี่เกษตรนะคะค่ะขอบคุณมากๆค่ะ